สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมนะคะ โอ้ FC มาเต็มรถตู้นะคะ คุณแม่แม่ทั้งนั้น สวัสดีค่ะ คุณแม่มา อ๋อค่ะ คุณแม่มาจากสกลนครเรานี่เองนะคะ นี่ค่ะ จ้า สวัสดีค่ะ จ้า FC นะคะ
พี่น้องสกลนค
นี่ค่ะ
ร
พี่น้องสก โอ้จ้า ไปทำบุญมาเนาะค่ะ อ๋อ ค่ะค่ะโอเคนะคะ ค่ะ ไฟมีหรือเปล่าไฟดับแล้วมั้งหรือยังไงมีไฟหรือเปล่าเนาะทีก็มาหนึ่งรถตู้นะคะ จากสกลนครนะคะ ก็ ขึ้นไปถ่ายรูปกับองค์ปู่อยู่ด้านโน้นนะคะ ส่วนพวกเราก็หัดทำบายศรีกันต่อนะคะ นี่ค่ะ เราก็หัดทำบายศรีกันนะคะ กับหนูนานะคะ นี่ค่ะ ย่าหนิงค่ะ หัดทำบายศรีก่อนนะคะ นี่นะคะ เราก็ทำได้หนึ่งอันแล้วนะคะ คนละหนึ่งอันแล้วนะคะ
ย่าดิ่งเร็วมากเลยอ่ะ
นี่นะคะ <laughs>
ทำเก่งมากเลย
โอ้ยไม่เคยทำหรอกเพิ่งหัดทำ
ทำไวมาก
ก็เพิ่งหัดทำไม่ออฟทิ้งไว้ไม่ออฟเซียนนะย่าหนิงทำแต่ลูก เวลาไปงานมีงานมีการมีอะไรเนี่ยจะไปทำลูกให้เท่าแก่เขา ทำลูกให้คนผู้ที่เขาเย็บ
อืม อืม
ก็ไปทำลูกให้เขาอย่างนี้แหละเขาก็ เย็บ แล้วก็เป็นคนลูกมือเขายังไม่ได้ออกตัวเองสักที ก็ไปทำแค่เป็นลูกมือให้เขาเฉยๆอย่างเป็นยายอุ่นก็ไปทำลูกมือให้ยายอุ่น
อืม
ยายอุ่นก็เป็นคนเย็บเจ้าก็ทำลูก
อืม
ส่วนที่ยายหน่อยทำตอนนั้นก็ไปเป็นลูกมือทั้งนั้นแหละ ไปหัดทำ ก็ ชอบในการหัดทำสิ่งนี้ ก็
ต้องชอบด้วยเนาะ
ชอบ ในการหัดทำก็ทำไป รู้อุ้ยลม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  ลมลมลม ลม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  ไม่รู้ว่าเราจะทำได้หรือเปล่านะคะแล้วก็ หัดทำกันนะคะ ดีกว่าไม่หัดเนาะ
อืม
เป็นไว้แล้วดีอย่างน้อยๆเราก็ทำของเราที่บ้านทำของเราที่บ้านมันจะไม่สวยเท่าไหร่ก็พอทำกับพระเนาะ ทำกับพระย่าทำประจำนะที่บ้านย่า
ดีกว่าไม่หัด
เออแต่มันก็ไม่สวยหรอกแต่ก็ทำ
ดีกว่าไม่หัดถูกต้อง
วันพระนี่จะทำ แต่หัดทำสวยแล้วต่อไปก็จะไปทำให้กับพระ เพราะว่าพระก็ทำขันบะเบงนะที่วัดเวลาวันพระนะ
อืม
ที่ถ้ำนะ แต่ส่วนมากพระท่านจะเย็บเอง ท่านมีฝีมือเย็บสวยๆนะ เวลาเจ้าเย็บเออเจ้าก็ติดเลยแหละทีนี้ มันจะไม่ได้นี้เดี๋ยวเขาจะบอกให้ติดก่อนติดลูกก่อนเขาจะบอกให้
ติดลูกก่อนนะ
เออเออเวลาเจ้าเย็บ
จะได้ไม่บานออกนะ
อืม ค่อยรู้แล้ววิธีน่ะ
จะได้ไม่บาน
เออ เจ้าไม่แกะดู
นี่อย่างนี้ได้นี่
ก็น้ำมันมะกอกถ้าจะแกะดูเจ้าจะรู้
อืม
เจ้าแกะดูดิจะรู้
แล้วก็ติดก่อนนะ
เออ แกะดูเขาจะรู้ เขาติดยังไงเขาทำเนี้ยเขาก็ติดเขาทำนี้ลงมาเขาก็ติด อืม เออ ส่วนทาง FC นะคะก็นู่นนะคะ ถ่ายรูปคู่กันนะคะ ที่สวนดอกไม้นะคะ
พออกพอใจแล้วบอกคุณนายดูคุณนายน้อย ได้พาเพื่อนมาเห็นอันที่ไม่เคยเห็น พอบอเลิฟแล้วเลิฟแค่นี้ก็พอแล้ว
เราหนีบไว้
เวลาอันนี้พับมายืดๆแบบนี้พับลงมายืดๆแบบนี้แล้วก็เอามาลงมาอย่างนี้
อืม อืม
ได้ไหม
ก็หนีบเลย
เออ
มา
อันนี้มันข้างหลังมันทางนู้นมันข้างหน้า
เราก็ทำเป็นเนาะ
เราก็จะทำเป็น นะคะเราก็จะหัดทำกันต่อนะคะ จ้า
เย็นเย็นค่ะแม่
ต่อนะคะ อ้าวเย็บขันหมักเบงกันต่อไปอีกนะคะ ส่วนยาก็จะทำรูปนะคะ เอาใบตองใหม่ๆเนี่ยมันขาดแล้วเด้ใบตองนั้นนะ เอานี่นี่เอาตัวนี้ ค่ะ เราก็จะพยายามทำทั้งวันนะคะไม่รู้ว่าจะทำได้แค่ไหนความพยายามก็คือความพยายามนะคะ <laughs> ครับความพยายามของเราก็คือ ความพยายามอยู่ที่ไหน
หวยออกเลยเนี่ย
ความสำเร็จก็คงอยู่ที่นั่นนะคะ โอ้
ถือหวยได้
โหบายสีแล้วก็ลุ้นลอตเตอรี่กันนะคะ
หมายเลข 025289999 ค่ะ
ฟัง
และสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขอแจ้งเตือนผู้กระทำหรือนำสลากปลอมแปลงหรือแก้ไขไปใช้ขอรับรางวัลที่สำนักงานสลากหรือที่อื่นใดหากพบการกระทำดังกล่าวจะมีความผิดถูกดำเนินคดีอาญาตามมาตรา
เอา 80
265 ผู้ใดปลอมเอกสารสิทธิ์หรือเอกสารราชการต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ 6 เดือนถึง 5 ปีและปรับตั้งแต่ 10,000 บาทถึง 100,000 บาทค่ะ
คนเบิ่ง300,000
ออกเลขใบบุญ
ในวันนี้นะคะสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลได้รับเกียรติต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากองค์กรสลากภูฏานลอตเตอรี่
ออกเลขใบบุญอีกแล้ว 80 เลขใบบุญอีกแล้วนะคะ
แห่งราชอาณาจักรภูฏาน มาเยี่ยมชมศึกษาดูงานที่สำนักงานสลากกินแบ่ง
ลุ้นลุ้นลุ้น
เลขที่ออก
เราก็ทำบายสีกันไปนะคะลุ้นหวย
ไหนไหนดูหน่อยสิสวยไหม
590417
โอ้ยออกอายุ17อายุลุงพล
590417 ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลที่ 1 งวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2566เลขที่ออก
ออกไออันมันเกิดลุงพลมันเกิดค่อยด้วย 17 เตี้ยวเตี้ยวเต้า
590417
เมื่อเช้านี้ FC ถามอยู่
417
จำนวนสองรางวัล
590417
417 ว้าว ออกวันเกิดลุงพลอีกแล้วนะคะ อ้าว คลิปนี้ขอจบคลิปแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ